อากาศวันนี้ค่อนข้างจะมืดครึ้มเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เจอน้องหัวขวานด่างแคระนะครับ ดูจากคู่มือก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวจริงกันนะครับ น่ารักดีแต่ว่ากล้องอาจจะแบบเก็บภาพได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลแต่ไปฟังเสียงเขาเจาะไม้นะครับ ว่ามันเสียงดังฟังชัดมากเลยครับ